คลิปคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในเรื่องการงานเนี่ยจะเป็นจุดที่แฮปปี้หลั่นล้านะคะ ทางโปร่งโล่งสบาย ไม่มีเรื่องหนักอกหนักใจนะคะ อยู่ในจุดที่ไม่ได้มีปัญหาหนักๆในตอนเดือนมีนาเมษานะคะ ที่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงชลมุนวุ่นวายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะตกงานในช่วงเดือนนั้นเลยก็ได้นะคะ อาจจะถูกย้ายงานเปลี่ยนแผนกนะคะ มีความกดดัน มีความเครียดในเรื่องการงาน แต่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ทำให้คุณอยู่ในจุดที่ฟ้าสดใสนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณมีความสบายอกสบายใจในเรื่องการงานเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เดือนมิถุนายนครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ หัวหน้างานเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันกับคุณนะคะ อยู่ฝั่งอยู่ข้างเดียวกันกับคุณ ถือหางคุณ คุณพูดจาอะไรเจ้านายผู้ใหญ่ก็เอออห่อหมกตามกันว่ากันตามกับคุณไปนะคะ เป็นจุดที่คุณมีความรู้สึกว่ามันสบายราบเรียบนะคะ มันไม่ได้มีปัญหาที่ต้องหนักอกหนักใจหนักๆนะคะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความมีโชคดีในเรื่องการงานด้วยนะคะเป็นความโชคดีในเรื่องของการที่มีลาภปากนะคะ หรือไม่ก็มีลาภจากการเดินทาง มีโชคจากการเดินทาง ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานการเจรจานะคะ คุณก็จะอาจจะมีลาภปากนะคะ มีโชคจากการที่เขาเลี้ยงอาหารดูแลคุณนะคะทรีตคุณอย่างดีนะคะ หรืออาจจะเป็นในกรณีของการที่คุณได้ไปศึกษาอบรมนะคะ หรือว่าได้ไปเที่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับบริษัทที่จัดตั้ง outing นะคะทำให้คุณมีโอกาสนะคะที่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ แบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าที่พักนะคะ หรือคุณจะมีโชคจากการเดินทางนะคะ การเดินทางไกลทำให้คุณมีความโชคดีนะคะ หรืออาจจะมีโชคในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะคะ ยอดผู้ติดตามนะคะ ยอด follower ที่คุณปั้นช่อง คุณจะมีโอกาสนะคะที่มียอดผู้ติดตามเพจนะคะ หรือยอดผู้ติดตามดูคลิปของคุณนะคะ ช่องทางที่คุณทำในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะเพิ่มยอดวิวได้สูงขึ้นนะคะ หรือว่ามีคนติดตามคุณได้เยอะมากขึ้นนะคะ หากใครนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการทำคลิปนะคะ คลิปของคุณก็จะมีโอกาสที่จะดังมากในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นกระแสไวรัลนะคะ ได้รับความนิยมมากๆในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ ส่วนคนลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ตกงานอยู่นะคะ เดือนนี้มีโอกาสดีๆในเรื่องการงานมากๆค่ะ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ในช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องการงานสูง บางคนก็อาจจะตกงานในช่วงเดือนนั้นได้นะคะ แต่เดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสในการรับเลือกเข้าทำงานนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีในเรื่องการงานของคุณมากนะคะ แล้วก็ การพูดจาการให้สัมภาษณ์ของคุณนะคะการมีวาทศิลป์การตอบคำถามของคุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เจ้านายผู้ใหญ่หรือคนที่มาสัมภาษณ์งานคุณเนี่ยเขาจะเอื้อเอ็นดูคุณนะคะจะทำให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องการงานสูงได้เข้ารับทำงานสูงมากๆค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายนะคะเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องการงานของคุณโดดเด่นมากๆนะคะอยู่ในจังหวะที่มีลู่ทางในเรื่องการค้าขายที่ดีนะคะมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่รู้มาจากไหนนะคะแล้วก็เรื่องธุรกิจการงานของคุณนะคะจะมีการบอกปากต่อปากนะคะทำให้คุณมีชื่อเสียงในเรื่องธุรกิจการงานมากขึ้นคนหลั่งไหลมาซื้อบริการนะคะมาใช้สินค้าของคุณมากขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจการงานการค้าขายของคุณนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะอยู่ในจังหวะที่ดีมากๆนะคะสมหวังสำเร็จค่ะในช่วงมีนาเมษาพฤษภา3เดือนนี้นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแบบในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันมากๆนะคะไม่ว่าจะไปเจอดาวที่มันเป็นคู่ศัตรูกันนะคะหรือว่าไปตกในเรือนที่มันเป็นอุปสรรคศัตรูนะคะทำให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันก่อนหน้านี้อยู่ในจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะเปลี่ยนแปลงแบบ บางอย่างจะต้องจบสิ้นไปและเกิดก่อกำเนิดสิ่งใหม่นะคะในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่มันก่อกำเนิดสิ่งใหม่เกิดการพัฒนาก้าวหน้านะคะเกิดลู่ทางการมองเห็นการค้าขายการตลาดการทำโฆษณานะคะในเดือนนี้จึงเป็นจังหวะที่ดีมากๆถ้าคุณจะลงทุนในเรื่องของการตลาดหรือว่าการทำเรื่องเกี่ยวกับรีวิวอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่คุณสามารถทำได้และได้รับผลดีด้วยในเดือนมิถุนายนปี 2567 ค่ะดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกันนะคะประจำเดือนมิถุนายนค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันค่ะเป็นเดือนที่มีโอกาสดีๆนะคะมีจังหวะดีๆในเรื่องการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะคะได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะรายจ่ายน้อยลงนะคะมีแต่รายรับเข้ากระเป๋าเงินตุงนะคะจากที่กระเป๋าเงินแบนกระเป๋าเงินแฟบนะคะในช่วงเดือนมีนาเมษานะคะเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะคะมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะวาสนาการเงินสูงเด่นนะคะมีรายรับเข้ามาแบบกระทันหันรายรับแบบงงงฟุกฟุกมีคนช่วยเหลือในเรื่องการหาเงินมีพ่อแม่ครอบครัวนะคะหรือว่าคู่ครองคนรักหรือว่าแฟนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือการเงินของคุณก็ได้นะคะจะเป็นจังหวะที่เรื่องการเงินของคุณนะคะมีโอกาสสำเร็จสมหวังนะคะมีรายรับดีๆเข้ามาได้รับเงินก้อนนะคะเป็นจังหวะที่ดีมากๆในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะเพราะเนื่องจากว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยมีดาวการเงินนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะเป็นดาวการเงินดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่มั่นคงหนักแน่นถาวรนะคะ ทำให้เรื่องการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีรายรับเป็นก้อนเป็นปึกเป็นแผ่นเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็โดยจะได้จากเรื่องของครอบครัวเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่ามันดันไปกุมกันกับดาวครอบครัวด้วยนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องก็อาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินก็ได้อุปถัมภ์คุณในเรื่องการเงินก็ได้นะคะถ้าหากไม่ใช่ครอบครัวนะคะก็จะเป็นในรูปแบบของคนที่เป็นแฟนคุณเป็นคู่ครองคุณเป็นคนรักคุณก็อาจจะมาช่วยเสริมในเรื่องการมองหาลู่ทางการทำงานนะคะหรือเขาอาจจะไม่ได้โอนเงินให้คุณตรงๆอาจจะเป็นในเวของการที่เขาอาจจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนการงานให้คุณนะคะโอนเงินในเรื่องของการที่ช่วยให้คุณมีลักษณะการงานที่ดีมากขึ้นนะคะส่งเสริมในธุรกิจการงานของคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะสำหรับบางคนนะคะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะได้เงินจากรายเดือนนะคะแล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวหรือว่าคู่ครองคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะไม่มีวี่แววที่ปิมพูดมาเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปในลักษณะของการที่คุณอาจจะมีรายจ่ายน้อยลงนะคะมีทางโล่งโปร่งสบายในเรื่องรายจ่ายที่น้อยลงนะคะทำให้คุณไม่ต้องจับจ่ายเงินก้อนใหญ่ๆออกไปสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้นนะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณหมุนเงินคล่องขึ้นนะคะเป็นช่วงที่สามารถเก็บเงินไปปิดหนี้ปิดสินได้นะคะหรือสำหรับใครนะคะที่เป็นนายหน้านะคะหรือว่ามีการเจรจาซื้อขายนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามนะคะในจังหวะนี้มีโอกาสที่จะปิดการขายได้สูงนะคะแล้วคุณก็ได้รับเงินนายหน้าได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นเป็นจำนวนก้อนใหญ่ๆนะคะก่อนหน้านี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดเนี่ยที่มีเวรู้สึกว่าจะได้รับเงินก้อนนะคะมันมีโอกาสที่คุณอาจจะดีลงานมาก่อนหน้านี้คืออาจจะเป็นดีลงานช่วงเดือนเมษาพฤษภานะคะแต่มันมาได้รับผลดีได้รับเงินก้อนในช่วงเดือนมิถุนาอย่างที่ปิมบอกก็ได้ค่ะดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 ค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะท่านใดที่โสดอยู่นะคะช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมีโอกาสที่จะเจอรักทางไกลนะคะมีความรักที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะเจอคนถูกใจจากการเดินทางจากการไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะหรือได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะแบบกระทันหันผ่านช่องทางแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะคะจะมีคนเข้ามาเสนอตัวอยากพูดคุยกับคุณนะคะแบบงงๆฟุกๆนะคะและช่วงนี้นะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดูดีมีออร่านะคะพูดจาอะไรก็ดูดึงดูดมีเสน่ห์น่าเข้าหามีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามเพศเดียวกันสูงมากๆเขาก็อยากที่จะเข้ามาสนใจคุณนะคะให้ความสนใจคุณเขาก็อยากจะเรียกร้องความสนใจจากคุณด้วยนะคะดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเป็นช่วงที่กำลังพูดคุยสนุกสนานนะคะกำลังจีบกำลังเดทกันนะคะแต่ว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งผีผามนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าอย่าลืมว่านะคะช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนชาวลัคนาราศีกันนะคะ จะมีความรักที่ก่อตัวอย่างรวดเร็วนะคะ มีความสุขในความรัก ความรักมีความหวือหวาเดินหน้าอย่างรวดเร็ว พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่คนโสดชาวลัคนาราศีกันนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ หัวใจกระชุ่มกระชวยนะคะ อยู่ในจุดที่โลกเป็นสีชมพูนะคะ คุยกับใครก็สนุก มีแต่คนอยากคุยด้วย แชทเด้งเยอะมากนะ มีแต่คนอยากจะเข้ามาติดต่อปฏิสัมพันธ์พูดคุย แล้วก็ขายขนมจีบกับคุณค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้เป็นโอกาสจังหวะดีๆ ที่จะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่นะคะ สามารถที่จะพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นจังหวะดีๆ ที่คุณจะได้จูจีสวีทหวานกับแฟนมากขึ้นนะคะ กับคู่ครองคนรักมากขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่มีเวลาให้กันนะคะ ความรักโรแมนติกนะคะ แล้วก็ปลูกดอกรักให้มันเติบโตเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ความสัมพันธ์ก็เหนียวแน่นมากขึ้นค่ะ